นี่ก็มีผู้ถามหรือผู้อธิบายลมให้ฟัง ถึงความขับขัดขัดขัดข้องหมองใจข้าพเจ้าก็ได้ตอบไปทีแล้วขอเท้าความก่อนนะครับคือผมกับพ่อไม่ค่อยถูกกันตีกันบ้าง ดีกันบ้าง <laughs> ไม่เพราะว่าตีกันบ้าง นะลูกจะไปตีพ่อก็ไม่ถูกต้องอ่ะดีกันบ้างทะเลาะกันบ้างนะเป็นธรรมดาของทุกคนนะทุกครอบครัวนะ ถ้าเราเป็นปุถุชนก็ต้องมีการขัดแย้งกัน หรือโอนอ่อนผ่อนตามกันบ้างดีกันบ้างทะเลาะกันบ้างจู่ๆวันหนึ่งเมื่อปีที่แล้วผมกำลังทำธุระอยู่บ้านอีกหลัง น้องโทรบอกว่าพ่อหมดสติสาเหตุเนื่องจากไฟช็อตผมก็รีบรีบไปหาพ่อ และช่วยปฐมพยาบาล ระหว่างรอรถกู้ชีพแต่พ่อก็ไม่ฟื้นและก็ไม่มีลมหายใจ หลังจากนั้น รถโรงพยาบาลก็นำตัวพ่อผมส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้น ระหว่างรอข่าวว่าพ่อฟื้นไหมมันก็มีความคิดในใจ ขึ้นมา สองอย่างคืออยากให้พ่อฟื้นแต่อีกความคิดหนึ่งคือไม่อยากให้พ่อฟื้นขึ้นมา พอตอนเช้าแม่ก็โทรมาบอกว่าพ่อ สมองพ่อตายหมดแล้วตอนนี้พ่อมีชีพจร เพราะเครื่องช่วยหายใจ จะให้ทำอย่างไรผมก็บอกไปว่าขอให้หมอรักษาให้ถึงที่สุดแต่สุดท้ายพ่อก็จากไปตอนผมรีบไปหาพ่อก่อนที่จะถอดเครื่อง นะหายใจแต่ก็ไม่ทันเขาเอาร่างใส่โลงไปแล้ว นะ คราวนี้ ก็เลย นะแล้วก็มีคำถามว่าผมอยากจะถามว่าตอนที่ช่วงที่พ่อหมดสติแล้วไม่หายใจอยู่นั้นผมคิดว่าอยากให้พ่อไม่ฟื้นหรืออยากให้พ่อตาย ผมได้ทำอนันตริยกรรมแล้วใช่ไหมครับ ก็เลยตอบปัญหาไปบอกก็ตามที่ฟังอธิบายมาเนี่ยมันไม่เป็นอนันตริยกรรมหรอกถ้าครบ เช่นมีจิตคิดจะฆ่าลงมือที่ฆ่าเองหรือใช้ผู้อื่นฆ่าฆ่าสำเร็จคือพ่อตาย นี่ข้าพเจ้าก็ตอบไปคร่าวๆก็เลย ผู้ถามก็เลยก็ขอบคุณครับหลวงตาผมรู้สึกดีขึ้นมาเลยครับผมยังคิดถึงพ่ออยู่ทุกวัน ครับถึงผมจะไม่ค่อยถูกกับพ่อแต่ก็ยังสำนึกถึงความเป็นพ่อผู้เลี้ยงดูอยู่ครับขอบพระคุณครับ ก็อยากให้ทำคลิปอธิบาย นะก็จะไปยกคำคลิปอธิบายก็ดูเอาถาม อาจารย์ Google <laughs> มันก็จะมีสำนักต่างๆนะตอบออกมานะก็จะเอามาอ่านให้ฟังเพื่อ ก็แล้วว่าผิดไม่ผิดนี่เราลองลองพิจารณาดูนะมันมีอยู่ ที่หนึ่งนะครับพระเจ้าก็ อันนี้ก็ขออภัยผู้ที่ นะก็ อธิบายเอาไว้ว่า อ๋อท่านท่านธรรมโชติ ศีลห้าอย่างละเอียดธรรมโชติรวมธรรมะน่าสนใจจากพระไตรปิฎกโดยภาษาง่ายๆเพื่อคนรุ่นใหม่ในศีลห้าแต่ละข้อนั้นมีรายละเอียดหรือกฎเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณาการกระทำแต่ละอย่างว่าผิดศีลหรือไม่ แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์โดยทั่วไปเอาเราพ่อพูดถึงข้อข้อที่หนึ่งเรื่องปาณาติบาตกันการฆ่าสัตว์ การกระทำที่ถือว่าผิดศีลข้อนี้อย่างสมบูรณ์จะต้องประกอบด้วยส่วนประกอบดังนี้ครับหนึ่งสัตว์นั้นมีชีวิต คำว่าสัตว์นั้นรวมถึงคนด้วยกรณีที่มีผู้ถูกฆ่าเป็นคนแต่ไม่รวมถึงพืชนะครับ ข้อที่สองรู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต สัตว์นั้นมีชีวิตแล้วเราก็รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตกรณีที่ไม่แน่ใจวงเล็บกรณีที่ไม่แน่ใจสัตว์นั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ความผิดก็น้อยลงไปครับ นะ นะกรณีไม่แน่ใจลังเลสงสัย สามมีจิตคิดจะฆ่าเนี่ยจิตเนี่ยเรามีเจตนาหังวิกเวกัมมังวาทามิเจตนานั่นแหละเป็นกรรมจิตของเราคิดจะฆ่าคือมีเจตนาที่จะฆ่าสัตว์นั้น สี่ทำความเพียรเพื่อให้สัตว์นั้นตายคือลงมือฆ่าเองนะครับ หรือใช้ผู้อื่นฆ่าก็ตาม ห้า สัตว์นั้นตายลงด้วยความเพียรด้วยการกระทำนั้นตายลงถ้าสัตว์นั้นไม่ถึงตายหรือตายไปด้วยสาเหตุอื่นความผิดก็น้อยลงไปครับ นี่เป็นข้อที่เขาอธิบายให้ฟัง หวังว่าคงจะเข้าใจนะ เรามีเจตนาที่คิดจะฆ่าแล้วเราลงมือฆ่าด้วยตัวเองหรือใช้ผู้อื่นฆ่าแล้วแล้วกับผู้ถูกฆ่านั้นก็ ตายได้สำเร็จอย่างนั้นถึงจะเป็นการผิดศีล ถ้ามันเราเราเห็นยุงมันกัดแต่เราตบแล้วก็เสร็จเรียบร้อยมันไม่ถูกมันก็ยังไม่ผิดหรอกแต่ว่าจิตใจมันเศร้าหมอง <laughs> แต่จิตใจเศร้าหมองทุกขติเป็นอันหวังได้มันก็ความผิดมันก็ นะมากน้อยแตกต่างกันไปตามเจตนาหรือการกระทำที่สำเร็จด้วย กรณีเขาบอกว่าบาปกรรมที่เกิดขึ้นจะมากน้อยเพียงใดนั้นนอกจากจะขึ้นกับความสมบูรณ์ตามหลักเกณฑ์ทั้งห้านี้แล้วก็ยิ่งขึ้น กับคุณสมบัติของผู้ที่ถูกฆ่าและความพยายามที่ใช้ด้วยดังนี้ ในการฆ่านั้น ถ้าต้องการต้องต้องใช้ความพยายามมากหรือใช้เวลาวางแผนและเตรียมการเป็นเวลานาน ก็ยิ่งเป็นบาปมากครับ เพราะจิตจะต้องมีกำลังมากและต้องเสพอารมณ์นั้นเป็นเวลานานดังนั้นการฆ่าสัตว์ใหญ่จึงเป็นบาป มากกว่าการฆ่าสัตว์เล็ก เพราะต้องใช้ความพยายามมากกว่า นั้นดับต่อไปถ้าผู้ถ้าผู้ที่ถูกฆ่านั้นยิ่งมีศีลธรรมมากก็จะยิ่งเป็นบาปมากครับ ในข้อต่อไปถ้าผู้ที่ถูกฆ่านั้นมีบุญคุณต่อผู้ที่ที่ฆ่ามากก็จะเป็นยิ่งยิ่งเป็นบาปมาก ในถัดต่อไปการฆ่าที่เป็นบาปมากพิเศษก็คือการฆ่าบิดามารดาของตนและฆ่าพระอรหันต์นั่นเอง อย่างอย่างนี้อนันตริยกรรมมาตุฆาตปิตุฆาตอรหันตฆาตโลหิตุบาททำให้พระพุทธเจ้ามี ห่อพระโลหิตสังฆเภททำสงฆ์ให้แตกแยกกันอันนี้บาปกรรมมาก เพราะฉะนั้นนี่หวังว่าคงจะสบายใจนะเพราะว่า นะตามวินิจฉัยแล้วเนี่ย นะก็บอกว่าเดี๋ยวจะอ่านย้อน ขอเท้าความก่อนนะครับคือผมกับพ่อไม่ค่อยถูกกัน ดีกันบ้างทะเลาะกันบ้างอันนี้เป็นธรรมดาของคนทั่วไปทุกครอบครัวที่ยังมีเป็นปุถุชน จะมีการขัดแย้งและการสนับสนุนกันเป็นความจริงของธรรมชาติ ที่มีทั้งกุศลธรรมาในฝ่ายดีอกุศลธรรมาธรรมธรรมาในฝ่ายบาปในฝ่ายไม่ดีอภยากตาธรรมาในฝ่ายที่เฉยเฉย ในตัวเราเนาะมันมีนะเราจะเราไม่พบคนพาลให้คบบัณฑิตมงคลสามแปดเนี่ยคนพาลภายนอกเราไม่คบแล้วแล้วแต่ไอ้คนพาลในตัวมันมีนี่สิ ในตัวคนเรามันมีจิตทั้งมีทั้งดีทั้งชั่วมีทั้งบุญทั้งบาปและทั้งเฉยเฉยมันก็มีทุกคน เราจะเข้าข้างฝ่ายดีหรือจะเราจะเข้าข้างฝ่ายชั่ว เราไปห้ามมันไม่ได้เนี่ย เรื่องคิดดีคิดชั่วเนี่ยแต่เราต้องพยายามฝึก ฝึกไม่ทำชั่วด้วยกายวาจาใจฝึกทำความดี ขนาดฝึกทำความดีแล้วเนี่ยโอ้ย จะไปทำทานในวัดซะหน่อยไปรักษาศีลในวัดไปเห็นพระ ทำอะไรไม่สมควรก็เกิดติเตียนว่าอะไรเนี่ยมันก็มีมีทั้งดีทั้งชั่วมันมีอยู่ในทุกคนแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองในตัวของเราเองเราไม่มองที่ผู้อื่น ไอ้จิตของเราเราก็มีทั้งจิตดีก็จิตชั่ว เราต้องหมั่นฝึกหมั่นรักมันทำทานให้อภัยทานวัตถุทานธรรมทานอภัยทานมันรักษาศีล เดี๋ยวมันก็มันมากเข้ามากเข้าเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เกลือช้อนหนึ่งกับน้ำแก้วหนึ่งมันยังมากแต่เกลือช้อนหนึ่งกับน้ำสองร้อยลิตรเนี่ยโอ้ยมันก็บางลงแล้ว บุญมันมากกว่าฝ่ายดีมากกว่า เพราะนั้นในรายการที่ว่าเราไม่มันดีกันบ้างทะเลาะกันบ้างเนี่ยเป็นธรรมดาแล้ว จู่ๆวันหนึ่งปีที่แล้วผมก็ทำธุระอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งน้องโทรบอกพ่อหมดสติเนื่องจากไฟช็อต ผมก็รีบไปหาพ่อช่วยปฐมพยาบาลนี่เรามีจิตสำนึกในในกตัญญูในผู้มีพระคุณคือพ่อ และช่วยเนี่ยยังช่วยปฐมพยาบาลมีจิตที่คิดที่จะให้พ่อนี่มีชีวิตอยู่ไม่ยังไม่อยากให้ตาย ระหว่างรอรถกู้ชีพแต่พ่อก็ไม่ฟื้นเนี่ยมันเราทำสุดความสามารถแล้วก็ต้องวางรอรถโรงพยาบาล รอรถพยาบาล ไม่มีลมหายใจจากนั้นรถพยาบาลก็นำตัวพ่อของผมส่งโรงพยาบาลจากนั้นก็รอข่าวพ่อฟื้นในระหว่างที่รอข่าวเราก็ใจตุ้มๆต่อมๆต้องเป็นกังวล ยังมีจิตใจที่ห่วงหาอาวรณ์กับบิดากับพ่อแสดงว่ารู้จักกตัญญู มันมีแต่มันดันมีความคิดในใจสองอย่างก็คืออยากให้พ่อฟื้นอันนี้ฝ่ายดีเนี่ยบอกอยากให้พ่อฟื้นแต่อีกความคิดหนึ่งก็คือฝ่ายชั่วมันไม่อยากให้พ่อฟื้น เป็นเจตสิกที่มาประกอบกับจิตนั่นเอง มันมีทั้งกุศลและอกุศล เป็นบุญญาภิสังขารและบุญญาภิสังขารในฝ่ายฝ่ายของเจตสิกมันเข้ามาควบคุม เพราะฉะนั้นมันเป็นธรรมดาของคนตอนเช้าแม่ก็โทรมาบอกว่าสมองพ่อตายหมดแล้วตอนเนี้ยไอ้ไอ้ ชีพจรเต้นก็เพราะเครื่องกรวดช่วยหายใจ เสร็จแล้วหมอหมอก็รักษาถึงที่สุดแล้วเสร็จแล้วพ่อก็ตาย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่มีเจตนาเรามีเจตนาในสิ่งที่ดีเราทำดีที่สุดแล้ว นะถึงเราจะไม่ถูกมันก็เป็นธรรมดาแล้ว คราวนี้เราก็พยายามถึงที่สุดในผู้มีพระคุณ นะขออนุโมทนาด้วยในจิตใจส่วนนี้แต่ส่วนอื่นที่มันไม่ดีนี่เราก็พยายามขจัดมันออกไปไม่ชั่วทำชั่วทั้งปวงทำดีให้ถึงพร้อมทำใจให้แจ่มใส พอแล้ว ทำอย่างนั้นนะถ้าเรายังเป็นกังวลอยู่ก็รักษาศีลห้าศีลแปด นะหรือบวชปฏิบัติธรรมอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน นะมันจะเราก็จะสบายใจขึ้น